การผลิตโอเคไหมครับ output ได้อะไรครับ ถ้าผมตำส้มตำ output ต้องได้อะไรครับ อ่า
ได้กิน
ได้กิน ไม่เอาส้มตำใช่ไหมจะได้กินใช่ไหมเออมันต้องได้ส้มตำใช่ไหมเออเอาต้องได้ส้มตำนะอาจารย์ให้สัญลักษณ์ไว้สี่ตัว ให้สัญลักษณ์ไว้สี่ตัวโอเคไหมครับ ตำส้มตำเสร็จต้องได้อะไรครับ Product and Service ใช่ไหมอ่าเขาบอกต้องได้อะไร ได้สินค้า Product คือสินค้าเนาะถูกไหม สินค้าคืออะไรฮะ เราตำส้มตำต้องได้ส้มตำเนาะถูกไหมเอาส้มตำอย่างเดียวไปเสิร์ฟโอเคไหมครับ ไม่โอเค เอาอะไรครับ พอยัง
ราคา
ฮะ
ราคา รสชาติ
อะไรนะครับ
รสชาติ
รสชาติ รสชาติดีไหมต้องโอเคไหม รสชาติคือสเปคครับ standard standard ของส้มตำต้องเป็นไงครับ ขอคำเดียว
อร่อย
เฮ้ยอร่อยไปสองคำ
นัว
นะแซ่บแซ่บแซ่บต้องแซ่บ ใช่ไหมแล้วที่เหลือก็แล้วแต่คุณเนาะ ใช่ไหมมะเขือเทศจะกี่ลูกกี่ลูก กุ้งจะกี่ตัว ถั่วจะกี่เม็ดก็ก็แล้วแต่ถูกไหมเออจะขยุ่มใหญ่แค่ไหนไม่รู้ standard ก็ว่ากันไปถูกไหมเออ พอไหม เอาส้มตำมาเสิร์ฟอร่อยแล้วพอไหมครับ ยังเอาเลยฮะ ขอผักก็คุณสั่งส้มตำคุณจะเอาผักไปทำไม เออก็มีอยู่เครื่องเคียงใช่ไหมอ่าต้องอยู่ใน standard พอไหม เอาเลยครับ
ร้อน
แค่แค่หมูนี่อันนี้อันนี้นอกรายการแล้วอันนี้นอกรายการแล้ว เออไม่ถ้าผักเมื่อกี้ยังยอมอารมณ์อร่วยนะเออแต่พอพอขอขอแค่หมูนี่อันนี้นอกรายการเดี๋ยวจะไปหมูยอใช่ไหมแล้วก็ไปไข่เค็มไปนู่นไปนี่เนาะเออคุณสั่งตำไทยมาจะใส่พวกนั้นได้ยังไง
อุปกรณ์การกิน
อุปกรณ์การกินอ่ะครบ
ของทาน
อันนี้ครบแล้วเอาอะไรอีกฮะ
ปริมาณ
ปริมาณอยู่ใน standard เรียบร้อยแล้ว ไม่เอาเนาะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ถ้าเราไปซ่อมเครื่องจักรแล้วไม่ได้สี่ตัวนี้คุณว่า ลูกค้าโอเคไหมครับ คุณไปซ่อมเครื่องจักรเนาะไปบำรุงรักษาเครื่องจักรเป็น service ใช่ไหม มาตรฐานของการบำรุงรักษาต้องเป็นยังไง อ่ะผมล้างแอร์ตัวนี้มาตรฐานการล้างแอร์ต้องเป็นไงฮะ
ดี
เขาก็ดีขยายความหน่อย ต้องเป็นไงฮะ
แอร์
แอร์ต้องสะอาด
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่น พอไหมฮะ ที่เมื่อกี้ส้มตำของผมตั้งเยอะ เอาอธิบายผมอีกหน่อย เอาอะไรอีก เอาอะไรอีก ล้างแอร์ต้องเป็นไงฮะ standard มัน คิดค่าล้างผมเท่าไหร่ สามร้อยอ่ะรีบล้างเลยฮะสองตัวเลย เอาสามตัวด้วยข้างหลังอีกตัวนึง แถวแถวบ้านผมล้างห้าร้อยอ่ะ สามร้อยรีบล้างเลยนะ แต่เพราะอะไร เพราะราคาถูกใช่ไหม เดลิเวอรี่อ่ะ ล้างนานไหม ตัวหนึ่งนานไหมฮะ กี่นาทีเสร็จครับ
ประมาณนี้ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง ตัวละครึ่งชั่วโมงเนาะ อ่า โอเค เอาพอรับได้ พอรับได้ สามตัวก็ชั่วโมงครึ่งเนาะ ใช่ไหม เออ นะครับ เพราะนั้นเวลาเราไปล้างแอร์หรือเราไป maintenance ไอตัวนี้ต้องไปให้ครบ โอเคไหมครับ โอเคให้ครบเนาะ คุณภาพคือตัวไหนครับ อะไรคือคุณภาพในสไลด์นี้ อะไรคือคุณภาพในสไลด์นี้ เราต้องเข้าใจคำว่าคุณภาพให้ได้
แหละ